เอามาแล้วมาแล้วตัวเกลี้ยงเกลี้ยงมาแล้ว วันนี้มีข้าวให้กินด้วยตัวเกลี้ยงเกลี้ยงเอ้ยตัวเกลี้ยงเกลี้ยงมาแล้ว ตัวเกลี้ยงเกลี้ยงมาแล้วเดี๋ยวข้าวให้กินลูก แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งโอ้ย มันมันเยอะแท้ ไอ้มันเยอะแท้มันจะกินพอกินกันไหมเนี่ย โอ้ยจะพอกินกันไหมเนี่ยโอ้แย่งกันใหญ่เลยหมดแล้วลูกหมดแล้ว ไม่มีเลยดูสิ โอ้ยข้าวถุงเดียวกินกันห้าตัว โอ้ยไม่พอกินไม่พอกินเลยลูก ไม่พอกินเลยน่าสงสารน่าสงสารโอ้ย ไม่พอกินเลยอุตส่าห์จะเอามาให้ตัวเกลี้ยงๆ <laughs> มันหมดแล้วลูกเนี่ยมันหมดแล้ว หมดแล้วนี่หมดแล้ว หมดจริงๆเลยโอ้น่าสงสาร ใครใจบุญก็เอาข้าวมาให้กินหน่อยเด้อนี่นี่นี่ หลายชีวิตยังรอความหวังจากท่านอยู่นะครับ เอามาให้น้องๆกินหน่อยน้องๆหิวโหยนี่ น้องผู้หิวโหยเลย น่าสงสาร